สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของความมุ่งมั่นนะคะ การรักสันโดษ หรือการมีสมาธิ บางรายก็เกี่ยวกับการเข้าทางศาสนานะคะ สมาธิหรือความเชื่อต่างๆภาพรวมการทำงานก็เหมาะกับอาชีพที่จริงจังนะคะ ใช้เรื่องของตรรกะ ความคิด การเรียนต่อสอบแข่งขัน ใครที่เป็นครูบาอาจารย์ นักเขียนนักวิชาการ รวมถึงสายแพทย์พยาบาลนะคะ การรักษาต่างๆ งานวิเคราะห์วิจัย ช่วงนี้ก็จะสามารถทำได้ดี เหมาะกับการเป็นผู้นำนะคะ กลุ่มองค์กรต่างๆส่วนใครที่กำลังเบื่อบรรยากาศรอบข้างนะคะ ช่วงนี้ก็เหมาะกับการมองหาสมัครงานใหม่ หรือการทำงานแบบฉายเดี่ยวนะคะ การทำงานแบบพึ่งพาตนเองแบบนั้น เรื่องของการเงินทรงตัวไม่ดีไม่แย่ ช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายที่รออยู่ ชาวเมษก็จะบริหารจัดการได้ดี ส่วนสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับการนอนไม่ค่อยหลับหรือพักผ่อนไม่เพียงพอบางรายเกี่ยวกับช่องปากนะคะ โรคฟัน กระดูกและข้อต่างๆ ส่วนคนโสด ช่วงนี้บางรายก็มีความสุขนะคะ กับชีวิตโสด หรือถ้าพบรักนะคะ ก็เหมาะกับคนที่อ่อนกว่าแก่กว่ามากๆ อายุห่างกัน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วเหมือนต่างคนต่างอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้สวีทหวานมากนัก เน้นเรื่องของภาระหน้าที่กันก่อนถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ราบเรียบนะคะ สำหรับชาวเมษในสัปดาห์นี้ค่ะคุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ